ครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านธนาคอมพิวเตอร์สาขาศรีราชานะครับวันนี้จะมาแนะนำอีกโซนหนึ่งนะครับโซนซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับเดี๋ยวมีงานอะไรบ้างลองไปดูกัน โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่เรามีไว้ให้บริการลูกค้านะครับโซนนี้จะเป็นโซนซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ คนรับผิดชอบก็คือช่างหมูครับนี่ช่างหมูเนี่ยประวัติการทำงานนี่คือยาวนานมากตั้งแต่สมัยซ่อมจอใหม่ๆนะ จอมอนิเตอร์มีตูดหลังๆแบบนี้นะครับจนพัฒนามาเป็นจอ LCD แบบนี้ซ่อมมาหมดละลองดูผลงานโน้ตบุ๊กด้านหลังนี่ มีตั้งแต่เก่ายันใหม่ โน้ตบุ๊กทุกยี่ห้อ ผ่านมือช่างผมมาหมดแล้วเราให้บริการซ่อมโน้ตบุ๊กมาเนี่ยประมาณน่าจะร่วม10ปี10กว่าปีได้ตั้งแต่สมัยAcer Core 2 มาเรื่อยๆจนAcer หน้าขาวเป็น Core i5 Core i3 ผ่านมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูว่างานวันนี้ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก Acer นะครับ Core i5 Gen 6นี่ตัวนี้มาด้วยอาการอะไรครับ
ไฟไม่เข้านะครับ
แล้วพี่หมูคาดว่าน่าจะเป็นตัวจุดไหนครับ
บอร์ดนะครับบอร์ดช็อต
ยังไงเราก็ต้องซ่อมบอร์ดเนาะเพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ย
ครับ
เวลาแกะออกมาเนี่ย มันก็จะมีแค่เนี้ย เมนบอร์ดเนี่ยมีแค่ชิ้นเมนบอร์ดคือทุกอย่างมันจะอยู่ที่บนเมนบอร์ดหมดเลย ลักษณะของการซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับคือโน้ตบุ๊กเนี่ยเวลาถอดออกมาเนี่ยคืออันนี้คือเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊กนะครับมันก็จะมีเรื่อง CPU มีการ์ดจอนะครับพวกนี้มันก็จะวางอยู่บนเมนบอร์ดหมดเลยนะครับระบบไฟเข้านะครับพอร์ต USB RAM นะครับช่องสายแพรเสียบฮาร์ดดิสก์เสียบหน้าจอต่างๆนะครับทุกอย่างมันจะอยู่ที่เมนบอร์ดตัวนี้หมดเลยฉะนั้นเวลาที่เครื่องเปิดไม่ติดเนี่ยหมายความว่าประเภทแบบไฟไม่เข้าเลยหรืออะไรเลยนะครับเราก็จะทำการซ่อมบอร์ดฉะนั้นเวลาเรา วินิจฉัยให้ลูกค้าเนี่ยคือเราก็แจ้งรวมๆไปเลยว่าซ่อมบอร์ดแน่ๆทีนี้เรามาดูกันอีกทีว่า บนเมนบอร์ดเนี่ยจุดไหนมันเสียนะครับเรารู้ว่าไฟอาจจะเข้าเส้นนี้นะครับแต่อุปกรณ์พวกนี้เราไม่รู้ว่าจุดไหนที่มันช็อตจะทำการไล่ว่ามีจุดช็อตจุดไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ช่างหมูก็กำลังใช้มิเตอร์เช็คจุดช็อตนะครับเราก็จะไล่ดูว่า จุดไหนที่มันจะควรจะช็อต
อันนี้เสียเปลี่ยน แรงเสียเปลี่ยนนี่เขาไม่รับบัตร
เสียงที่ช็อตครับ
อ๋อ
ช็อตกาว
มีเสียงคือเจออาการช็อต แสดงว่าเนี่ยตอนที่เราจับเนี่ยคือเราเจอจุดช็อตเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนจุดช็อตทั้งหลายนะครับ เราไปดูกันว่าซ่อมเสร็จแล้วมันจะโอเคเหมือนปกติไหมนะครับ พวกนี้เราก็ต้องใช้วิธีการเทียบเบอร์ไฟนะครับรู้ขนาดของตัวอะไหล่แต่ละตัวนะครับว่าใช้เบอร์อะไรวางแทนลงไปได้ไหมหรือว่าของเดิมเนี่ยใช้ค่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าค่ามันเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะไม่เสถียรเหมือนเดิมนะครับมันจะทำให้เครื่องไม่ติดหรือติดแบบไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็จะต้องใช้ความชำนาญในการวัดค่าต่างๆ นี่จะเป็นค่าไฟเล็กๆตัวเล็กๆนี่นะครับ เราก็จะต้อง เอาตัวที่ดีๆนะครับจับวางเข้าไป เราเปลี่ยนอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการวัดเช็คอีกทีนะครับว่าไอ้จุดช็อตที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยหายไหมนะครับเดี๋ยวเราดูจริง ก็โอเคไฟวิ่งปกติละไม่มีเสียงดังเตือนไม่ช็อตลงกาว นี่โอเคพอเราเช็คจุดที่มัน เสียแล้วว่าโอเคไม่เตือนไม่อะไรทีนี้เราก็ไปประกอบเพื่อ เปิดขึ้นจอครับผม ประกอบเสร็จแล้วเราก็จะมา test เปิดเครื่องดูนะครับว่ามันสามารถ on ได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มาเนี่ยคือ on ไม่ได้เลยกดปุ่มเปิดไม่ติดเลยนะครับนี่กดปุ่มเปิดแล้ว ปึ๊บ โอเคจบงานได้ครับขึ้นโลโก้ Acer อันนี้ก็คือเรายังไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปครับถ้าใส่ฮาร์ดดิสก์มันก็ run ได้เหมือนปกตินะครับก็เรียบร้อยจบงานซ่อมบอร์ดวันนี้ไปครับสำหรับ Acer ไฟช็อตนะครับซ่อมบอร์ด เป็นไงครับกับโซนซ่อมโน้ตบุ๊กของเรานะครับเราซ่อมที่ร้านเองเลยนะครับเราไม่ได้ไปส่งให้ใครสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโน้ตบุ๊กนะครับมีปัญหาไฟช็อตลงบอร์ดเปิดไม่ติดนะครับลองเอามาให้ที่ร้านเนี่ยเช็คอาการดูก่อนได้นะครับเราก็จะแจ้งอาการเบื้องต้นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นก่อนซ่อมต่างจังหวัดก็ส่งมาได้นะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กชิ้นมันไม่ใหญ่มากนะครับก็สามารถส่งเป็นพัสดุแพ็คมานะครับแล้วก็ส่งมาที่ร้านพอซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งไปกลับไปให้ลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าชำระเงินแล้วต้นถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ 0915911590 นะครับยังไงก็มาใช้บริการโซนซ่อมโน้ตบุ๊กของเราได้นะครับขอบคุณครับ